สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้เดินทางนะครับผมมาหาท่านมหาท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ท่านมหาให้เลขหางประทัด นะครับที่ท่านมหานะครับ ถวายไปที่ ให้ไปจุดที่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชม เลขหางประทัด 653 กับ 17 หรือ 71ท่านผู้ชม นะครับ เขา3ตัวท่านผู้ชม นะครับ จุดย่ำใดออกตลอดท่านผู้ชมลงให้ FC นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่านะครับก็จะมาทำบุญน้ำท่านมหาน้ำท่านผู้ชมนี่ครับด้านหน้ากุฏนะครับเพิ่นกำลังเพิ่นเทต่อออกมาท่านผู้ชมนะครับยังขาดกระเบื้องขาดปูนขาดหยังอยู่ นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมากับแม่หมูนะครับก็จะได้ร่วมทำบุญนะครับซอยคากระเบื้องนี่แหละท่านผู้ชมปูด้านหน้ากุฏ พ่อได้ รับแขกไปไทยมานะครับ พระอาจารย์ยังมาท่านมหาเพิ่นว่าพ่อได้มีวังนาง ลบแดดลบฝนท่านผู้ชมนะครับ ด้านหน้าเลยครับผมพื้นที่กับบ่หลาย นะครับ ซอยเป็นค่ากระเบื้องท่านผู้ชมนับทำบุญ แล้วก็มี FC เพิ่นฝากมานำนะครับท่านผู้ชมเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับจะพาเข้าไปกราบนมัสการท่านมหานะครับมาฟังน้ำกัน ว่างวดที่จะถึงนี่1 เมษายน 2568นะครับจะได้ไปหรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วกะเอาเข้าไปฟังน้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับท่านมหา
กราบนมัสการค่ะท่านมหา
ครับสาธุเจริญพรเด้อไอ้เบาแม่หมู
อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
มาแล้วนะครับผม บ่าวเฒ่าร่วมทำบุญนะพี่น้องเนาะ ซื้อกระเบื้อง ปูด้านนากุดสาระไอกุด นะครับก็มี FC เพิ่นฝากมานำท่านผู้ชมบ่าวเฒ่านะครับ2,500 FC เพิ่นฝากมาหาลอยนะครับสาธุร
สาธุเด้อ
วมสร้าง
ของแม่หมูกะ
อันนี้ของแม่หมูนะครับ
ค่ะซอย
ของ
แม่หมูกับ
แม่หมูส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
สามีเพิ่นล่ะครับผม
กับสามีครับสาธุสาธุเด้อขอ
เอาซอย ปูกระเบื้องด้านหน้าสา
สาธุ
อนุโมทนาบุญ
ธุนะครับผม
กับสายบุญ
ค่ะ
ทุกๆสายครับที่ได้ร่วมบุญในมามื้อนี้
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็สิเอาปัจจัยส่วนนี้นะครับ ไปซื้อกระเบื้องตามเจตนารมณ์เอาไว้ถ้ารองรับครูบาอาจารย์นะครับ ให้เพิ่นได้มาครูบาอาจารย์เพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ให้ได้เพิ่นได้มีที่พักที่อาศัยที่เช่า พักผ่อนนะครับ
ครับ
ผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจ
ครับ
ก็เอาไว้ในศาสนาเฮานี่ล่ะ ฝากไว้ในศาสนาเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ขออนุโมทนาบุญนำ ญาติโยมทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมบุญมาในที่นี้นะครับ
ครับผม
ครับสาธุครับ
เอาสาธุครับ
สาธุค่ะ
สาธุ ขออนุโมทนาบุญนำหลาย
อ้าว บ่าวเฒ่ากระทำบุญเพื่อ FC น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ๆครับครับครับ
นะครับบุญกุศลหนุนนำไปถึงสุขุสุคน FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค
อืม
FC ทั้งช่องแม่หมูนะครับท่านผู้ชม
ครับครับ อืม
ให้ได้บุญได้กุศลนำกัน
ครับครับแม่นแม่น
นะครับ บุญหลายบุญน้อยก็ให้ได้นำกันนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เพื่อได้โชคได้มานํกัน
อืม
มาหาท่านมหาท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายก่อนออกเลยนะครับมาหาท่านมหา ก่อนวันออกท่านผู้ชมนี่ นะครับ เลขหางประทัดนะครับท่านมหาเพิ่นเป็นผู้ซื้อประทัด
20,000 นัด
20,000 นัดท่านผู้ชมนะครับไปจุดที่งานบวงสรวงที่ กาฬสินธุ์นะครับท่านมหากยำว่าจุดย่ำใดออกย่ำนั่นเลขหางประทัดคือ65371นะครับไอ้903นี่เป็นชาวบ้านเพิ่นนะครับที่เพิ่นร่วม นะครับเป็นหางประทัดทางชาวบ้านที่เพิ่นร่วมบุญนำนะครับ
มันก็500 นัดนี่มั้ง
อันนี้ของชาวบ้านจะเป็นเลขหางประทัด903กับ76แต่ว่าของท่านมหาที่ไปจุดเลขหางประทัดของท่านมหาคือ65371นะครับ ท่านมหากยำมาจุดย่ามใดออกย่ามนั่น63ตรงๆเบ้าเท่าตัดให้นะครับ3ตัวนะครับ เข่า3ตัวอยู่ท่านผู้ชมเด้อ นะครับถ้ากลับเอาเฮากลับเอานี่ก็563อันนี้ก็เข่าอยู่ครับ653
อยากเริ่มสิสดหลายอยู่ <laughs> เพื่อเขาเจ้าเสื้อ
<laughs>
ค่ะ
โอ้ จุดย่ำไหนออกย่ำนั้นอีหลีเนาะครับท่านมหาเนาะ
ครับแม่น ดีอยู่ในพุ่ม
ครับ
งานเขาเจ้าเฮ็ดถึง เฮ็ดถึงมันก็ได้อยู่นั่นครับ
ครับ
มันเป็นผู้หน่วยไง
อยู่กาฬสินธุ์
มันกาฬสินธุ์
ครับผม
มันเดียวอันนั้นเขาอยู่ดอก
เพิ่นเป็นงานหยังเพิ่นคือได้บวงสรวงครับท่านมหา
เพิ่นรอพระครับ
โอ้เพิ่นรอพระ
โอ้เพิ่นรอพระ
เพิ่นรอพระไงพอรอพระพุทธรูปหน้าตัก4-5 เมตรนี่แหละมั้งแต่ว่าเสียดายของบ่ได้
ครับ
โตบ่ได้ไปแต่ว่าก็ส่งไป
ครับ ส่งไป
ส่ง
ท่านมหาติดงาน
เป็นงานอยู่กรุงเทพเนาะ
ก็เลยส่งไอ้ให้ ท่านอื่นไปให้เพิ่นเอาไปถวายให้
ไป แม่นครับแม่นถวายให้ครูบาอาจารย์
ครับ จังไดงวดที่จะถึงนี่จะนี่บ่น้อนะท่านผู้ชมจะได้โชคได้มานำบ่น้องวดที่จะถึงนี่
ได้ต้องได้ไหม ต้องได้
เห็นท่านมหาบอกว่าปูอยู่พุ่นเพิ่นก็ให้แม่นมันบ่ท่านมหา
ให้แม่น
ครูบาอาจารย์ทั้งพุ่นน่ะ
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวจึงรอ เนาะท่านมหาเนาะ
ก็ต้องรอติดตาม
ครับ
ต้องรอติดตามเป็นระยะระยะไป
เพราะว่าอันนี้ก็หัวตะตองงวดท่านผู้ชม
ครับงาน
เมื่อนี้หัวตะวันที่17มีนาคม2568มาก็เลยมาทำบุญนะครับเพื่อท่านมหาเพิ่นจะได้ ทางนี้เพิ่นได้ไปหากระเบื้องมาปูท่านผู้ชม ก็เลยมาถวาย รวมทำบุญเอาบุญมาฝาก FC นำ นะครับ
มารอบหน้าก็สิบ่เห็นเป็น รูปเป็นร่างกันอยู่บ่ <laughs> เป็นรูป
นะคะชมเป็นบริเวณที่ท่าน
ครับ
ครับ
มหาจะ
ครับ
ปูกระเบื้องนะคะ
บ่ใหญ่ดอกท่านผู้ชมพื้นที่ด้านหน้าประมาณจักตารางเมตรครับท่านมหา17 18บ่ปัว ท่านผู้ชมนะครับหรือผู้ใดนะครับท่านผู้ชมอยากจะ ทำบุญนำก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อหา มันอาจจะบ่พอนะท่านมหาเนาะหรือผู้ใดอยากจะทำบุญ
ครับครับงานมา ครับ
นะก็แอดไลน์บ่าวเฒ่ามาครับ 248 9695นะครับหาอยากจะทำบุญซอยปูกระเบื้องน้ำทันมหา อยากจะซอยปูนซอยไส้ นะครับผม นะครับหรือจะซอยสร้างเพราะว่า <laughs> จะได้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดน้ำพี่น้องนะครับ หาผู้ใดอยากจะทำบุญน้ำ
ครับ ปัจจัยญาติโยมทุก คนที่จะส่งมา
ครับ
ล้วนแต่มีค่าทั้งนั้นครับ
ครับ
มีค่ามากๆเลย พระวัดบ้านเขาเป็นวัด ยังอยู่ถิ่นทุรกันดารเนาะยังบ่ทันได้เจริญคือวัดใหญ่เขาเจ้า
ครับ
ก็ยังอยากมีคือเขาเจ้าอยู่
เอานะครับหาผู้ใดอยากจะซอยกระเบื้องซอยปูนซอยทรายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แอดไลน์บ่าวเฒ่ามา 0632489695 นะครับ
ให้ติดตามไอ้เบ้าเขาไว้ครับ ให้ติดตามไอ้เบ้าไว้
แต่ว่ามื้อนี้ยังท่านได้เนาะท่านมหา
ยังครับมื้อนี้ยังบ่ทันได้อัน
เอา
ยังบ่ทันได้ ให้ไอ้เบ้าเนาะ
แต่ว่าได้แท้มันบ่
ได้แฮ่เดี๋ยวสิติดตามครูบาอาจารย์มาให้
รอได้ท่านผู้ชมเด้อ
รอ
ท่านมหากว่าพุละนะครับอยู่คู่บาอาจารย์ทั้งกาฬสินธุ์พุละนะผู้เพิ่นให้แม่น เพราะว่า ท่านมหากะเล่าให้ฟังอยู่ทั้งพุ่นน่ะเพิ่นเขามาหลายงวดแต่ว่างานบวงสรวงน่ะเลขหางประทัดท่านมหากะย้ำว่า ถ้าจุดย่ามใดน่ะเด้อออกย่ามนั่น
เราออกตรงแห้ง
ตรงแห้งนี่ครับเพราะว่า2ตัวนี่บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ FC อยู่นี่ นะครับ3ตัวกับ653ท่านมหาว่า653กับ71บ่าวเฒ่าก็เลยตัดชุดนี่ให้65 63 53ท่านมหาก็ยังว่าโอ้บ่าวเฒ่าคือเขียนไล่แท้คือตัดหลายแท้ว่าซั่น ท่านมหาอยากเขียนให้แค่653กับ17กับ903กับ76แค่นั้นเพราะว่ามี2หางประทัด นี่ครับเลขหางประทัดที่ท่านมหาซื้อไปถวายงานบวงสรวงนะครับอยู่ที่ให้วัดที่ครูบาอาจารย์ทั้งกาฬสินธุ์เพิ่นจุดงานบวงสรวง นะครับ653นะครับ บ่าวเฒ่าก็ตัดให้กันนี่ครับ63 3ตัวนี่ก็เข้าท่านผู้ชม อันนี้ก็63
อยากเฮงอยากรวยก็ติดตามไอ้เบ้าไว้
เอานะครับงวดนี้นะครับท่านมหาวาก็จะขอจากครู่บาอาจารย์ทั้งพุนละครับผมทั้งกาฬสินธุ์พุนเด้อพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าตัวเลขนี่ เลขหางประทัดนี่กับจุดอยู่ทั้งกาฬสินธุ์ นะครับทั้งปูทั้งผุนเพิ่นก็ให้แม่นมาหลายงวดนะครับ ให้มาหลายงวด นะครับบ่ได้ไปท่านมหาก็อาจจะโทรหาเพิ่นให้
เดี๋ยวโทรหาให้ครับเดี๋ยวโทรหาบ่ยากบ่ยาก
ครับ
บ่ยาก
จังรอพี่น้อง นะครับ
มันผมบ่ได้ก็เดี๋ยวสิเอามาฝากคือ
คลิปนี้อาจจะยังท่านได้ตัวเลขได้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะพอดีคลิปนี้มาแล้วก็เลย มาถวาย ปัจจัย
ปัจจัยค่ะ
นะครับผม
ซอยสร้าง
ปูซอยสางซอยปูกระเบื้อง ท่านมหาเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญมาฝาก FC ท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยว FC เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าอ๋อ คือยังท่านใดได้นะครับตัวเลขยังท่านใดได้ท่านผู้ชม นะครับ พุละนะครับผม จะพามาหาท่านมหาอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านมหาว่าพุละรอจากครู่บาอาจารย์ทั้งกาฬสินธุ์นะครับหรือหาท่านมหาเพิ่นฝันหรือจังใดหรือหาเพิ่นมีโตมักท่านมหาเพิ่นก็มีสูตรคำนวณอยู่ ช่วงหนึ่งมันบ่เข้าเพิ่นก็หยุดไปก่อน แต่ว่ารอจากทั้งครูบาอาจารย์ทั้งกาฬสินธุ์ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะทั้งกาฬสินธุ์
อืม
เดี๋ยว FC จะว่าอ้าวบ่าวเฒ่า คลิปนี้คือบ่มีตัวเลขนะครับยังท่านใดได้พี่น้องเด้อ นะครับคลิปนี้เอาบุญมาฝากนะครับผม พามาทำบุญน้ำท่านมหานะครับพามาซอยปูกระเบื้อง นะครับซอยปูกระเบื้องข้างหน้ากุฏนี่แหละไว้ตอนรับครูบาอาจารย์เพิ่นมาพอมีที่พักหลบแดดหลบฝนท่านผู้ชม นะครับยามครูบาอาจารย์เพิ่นมาหาท่านมหาเพิ่นว่ากับต่อเพราะว่ากุฏบ่ใหญ่กุฏท่านมหาเป็นกุฏน้อยๆท่านผู้ชมต่อด้านหน้ากับ ที่ไทยเห็นนะครับบริเวณบ่ใหญ่ นะครับผม เอา นะครับ บ่าวเฒ่ากเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับกราบขอบบุญขอบคุณท่านมหาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้แท้ท่านมหาว่า <laughs> FC ก็จะว่ากันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเอาบุญมาฝากพี่น้องตัวเลขยังท่านใดได้
ครับครับแมนแมนแมน
นะครับ เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพอกันคลิปหน้ากราบขอบคุณขอบคุณท่านมหาครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูทั้งกาฬสินธุ์พี่น้องนะครับพาได้โชคน้ำเพลินอีก นะครับเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ครับผม
สาธุค่ะ